อาคารเรียนชั้นสี่จะมีนิทรรศการประเสริฐสุขจะเป็นผู้รับผิดชอบในการให้ความรู้น้องๆนะคะอยู่บนอาคารเรียนชั้นสี่ เปิดภาพยนตร์อยู่ข้างบนนะคะนางสาวยุทธวัฒน์จันทร์ขาวที่ส่งผลและรับผิดชอบอยู่ที่เวทีกลางภาพเคลื่อนไหวการถ่ายภาพเคลื่อนไหววิดีโอ รับผิดชอบนะคะอันนี้อยู่บนอาคารเรียนชั้นสี่น้องๆและผู้ปกครองที่สนใจนะคะอันนี้เป็นโครงการของนักศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือได้เรียนและเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะขอให้ผู้ที่สนใจขึ้นไปดูได้ที่ชั้นสี่นะคะเป็นในเรื่องของรถเชิร์นะคะผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ก็คือนายพรชัยคำพักค่ะและนายสุทัศน์ตองสมัยนะคะปวส ช่างยนต์นะคะเป็นผู้รับผิด เอ็ม ห้าหนึ่งและ เอ็ม ห้าหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ฐานในในช็อปนะคะต่อไปฐานจักรยานยนต์ฐานจักรยานยนต์นี่ก็นายสุภาเอ่อรถคันนี้นายนพรช่างหัวหน้าและนายสิงห์ยาพันธ์คุณสำราญนะคะนักศึกษาปวสปีสองเป็นผู้เป็นผู้เอ่อรับผิดชอบปวส ปีสองจบปีนี้แล้วนะคะดูแลอยู่นะน้องๆใครอยากจะรู้ว่าระบบธรรมดาระบบคอมพิวเตอร์ไรมันเป็นยังไงนะคะให้น้องๆเข้าไปดูในช็อปและ นะคะช่างไฟฟ้ากำลังนะคะปวสปีหนึ่งดูแลนะคะจะจบปีนี้แล้วนะคะบริษัทห้างร้านมาขอตัวไปทำงานนะคะที่สองคนเขาเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆลองเข้าไปดู เครื่องยิงกระดาษนะคะเปิดงานเครื่องยิงกระดาษนะคะการของพี่ๆให้นักศึกษาที่สนใจเข้าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พี่ๆเขาเรียนแล้วก็ทำผลงานไว้นะคะนักศึกษาในกลุ่มที่รายงานออกไปนี้ ทางบริษัทห้างร้านโรงงานราชการได้
เบอร์สอง อะไรก็มาเป็น ไอ้หนุ่ยร้อง สี่สอง เขาบอกให้ แล้ว กูกล้องทำอะไรกูก็ถ่ายได้นิ่งด้วยเฮีย ธุรกิจกูตอนนี้ เปิดที่สอง
ทำใจช่างมัน อะไรลูก
ต่อครับ
เวลาเก้าโมงตรงนะคะ ให้น้องๆได้เรียนรู้ มีอาหารหลากหลายมีขนมหวานไอศครีมที่เด็กๆชอบนะคะแล้วก็หน้า กองบริการที่หน้าบูธเราตรงบริเวณเสาธงก็จะมีมายากลนะคะมีมายากล เด็กๆง่ายๆนะคะ
หนูถ้าเตรียมความอยู่ตรงไหน คะแรกมาเลือกจับดูตุ๊กตาก็ได้นะคะ เอาสีไปวางก่อนนะเดี๋ยวมันร่วงนะคะเออสีวางเลยค่ะ ริมกระจก เอากระเป๋าวางไว้ก็ได้ลูกเออไม่มีใครขโมยหรอก เออนั่ง
ท่านนะครับที่ได้มอบของขวัญของรางวัลนะครับ ให้กับงานวันเด็กเมืองพระบางครับครั้งนี้
อ่า ต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ตรงเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนับหนึ่งสองสามบัด แม่มองกล้องปุ๊บ
จำทุกปี นะครับเป็นงานชุมชนที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือของเรานั้นเป็นเจ้าภาพในการจัดสถานที่นะครับได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและนี้นะครับลำดับขั้นตอนนะครับนะเมื่อ อ่านรายงานนะครับอ่านรายงานจบท่านประธานกล่าวเปิดและที่สำคัญที่สุดอ่านสารของคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากนั้นเราจะรู้จักท่านผู้ใหญ่ใจดีและท้ายที่สุดก็จะเป็นการแจกรางวัลนะครับนะชิ้นเยี่ยมชมตามบูธต่างๆนะท้ายที่สุดก็จะไปแจกข้าวฟรีนะทานอาหารที่บริเวณ
เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคคลหลายฝ่าย ทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนและองค์กรต่างๆ เนื่องจาก
ครับและในโอกาสนี้ทางสโมสรไลออนก็จะมี ครับครับและ ไหนนะได้กับของรางวัลทุกคนนะครับ อ่า ก่อนอื่นต้องรักษาว่าไม่ตกก่อน นะแล้วค่อยๆเพิ่มลีลานะครับ อ่ามีบางคนขึ้นไปถึงคอแล้ว แหมลีลาแต่ละคนครับลีลาแต่ละคน เออเอาขึ้นถึงสุดแขนแล้วนะครับนะสุดแขนแล้วเอาให้เต็มที่ อย่าเอาที่เอวอย่างเดียวนะครับนะมีหลายๆมีหลายๆท่านะครับ เออ อ๋อต่อไปก็คงจะเป็นรถยนต์แหละ
อ๋อได้ครับ
ถ่ายรูปกับพี่เฉยบ้างเชิญเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้ตันวอร์ม สักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ staff กันเด็กด้วยนะครับ
เอาพื้นที่
ขอ staff คนนึงนะครับน้องดากันน้องฝั่งนี้ด้วยนะครับ กระเช้าอยู่เหมือนกันนะ และจากทีมงาน Heaven Town Rider นะครับผม ก็แต่ละคนก็ดีกรีได้ถ้วยกันมาทุกคนนะระดับประเทศ แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะจะมีงานแข่ง เอ่อ bike stunt ใช่ไหมอ่ะน้องคนนี้ขึ้นก่อนเกาะให้แน่นนะน้องนะขอเสียงตบมือนะครับให้น้องแจ็คด้วยนะครับ
เออ ขี่ขี่ไปโชว์ตัวก่อนโชว์ตัวก่อน
มาวนให้รอบๆให้เขาดูหน้ากันไว้นะฮะ
เออเริ่มแล้วพี่เขาเริ่มแล้ว
เกาะให้แน่นนะฮะอย่าขืนอย่าขืนไปแล้วไป ไป สังเกตสีหน้าน้อง น้องเขาบอกชิวมากเลยอ่ะพี่ไนท์ น้องเขาบอกเทไปไหม
เออ
อ่ะขอเชิญตบมือหน่อยครับ
อ่าปล่อยมือแล้ว เออ
ไหวไหมขึ้นไหวไหมลุ้นดิว่าขึ้นไหวไหม
อ๋ออ๋อ
ไหวไหม ไหวไหม แม่ดูท่าเหมือนจะไม่ไหวน้ำหนักเยอะไปหรือเปล่า
โอ้ ยกไม่ขึ้น
ไหวไหมครับพี่ไหวไหมครับ
ยกไม่ขึ้น
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บไว้นะฮะเราจะเปลี่ยนให้ชิดที่สุดนะฮะ
เอาแล้วเว้ย
อ้าวเอาแล้วไปแล้วชิดไหม
นิ่ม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  นิ่มนิ่ม
ชิดไหม
รู้แล้ว
ได้อีกไหมโอ้ยอื้
เอ ย
มได้ใกล้ชิดสตันด้วยนะ
นี่แหละหลวมตัวลงไปเล่นน่ะ
อืมเดี๋ยวดูหน้าน้องคนนู้นเขาไม่ค่อยเสียวเลยเนาะ
เฮ้ยมีการทักทายมีการทักทาย
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนนะ อ่ะ มาดูกันว่าน้องเขาจะยังอยู่ไหม
ดูดูดูน้องเขาก่อน
อ่ะจูบพี่เขาหน่อยแล้ว อ้าว
การในการตัดสินประกวดร้องเพลงมีอาจารย์ธวัชชัยแสงฟ้าแล้วก็อาจารย์วชิระ ระดับการแข่งขันฟังให้ดีนะครับ ระดับการแข่งขันมีระดับป สี่ ถึงป หก ชายหญิง และก็
มีความกล้าเรามีความกล้าแล้วพอแล้วมาขึ้นมาขนมลูกฟังเสียง เออฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวแล้วลูกนะ ยังโอ้โห มีสมาธิเข้าไว้
นักร้องชายระดับม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับม หนึ่ง ถึงม สาม ส่งเข้าประกวดจากโรงเรียนบ้าน คลองตักน้ำนะครับต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์นะครับที่ร่วมสนุก ในงานวันเด็กแห่งนี้เด็กชายแมน
เหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง ก็คือ
จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วัน
อย่าโยนอย่าโยนรับให้เต็มมือ เออ อ้าวไปแล้วน้องแดงน้องแดงหลุดไปอีกคนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวร้องเอง
เดี๋ยวก่อนลงก่อนครับ ลงก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อน เดินเดินลงล่างครับเดินลงล่างเลยเดินล่างเดินเดินลงไปก่อนเดินลงก่อน ลงก่อนครับลงก่อนหนูลงไปก่อนเลย
มีปัญหาเดินด้วยครับเดินเดิน
พี่พี่ให้น้องห่างหน่อยดิน้องห่างหน่อยดิ
หาเก้าอี้หน่อยหาเก้าอี้หน่อย เออ อ่ายกมือด้วยขอมือหน่อยขอมือหน่อย เออเออ เออ เอารถติดแล้วเร่งหน่อยเร่งเร่งเร่งการจราจรหน่อยเร็ว อ่ะหาเก้าอี้หน่อยหาเก้าอี้หน่อย
อ่าถ้าอยากที่หนึ่งออกห่างๆเลยครับ
เอาเต้นหน่อยเร็ว
อะไรนะ พี่โป ผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะ
อ้าว
กี่ขวบครับกี่ขวบ
เออ
กี่ขวบนะ หกขวบนะ ชื่อชื่อ
นั่ง
ไข่มุกน้องไข่มุกอายุกี่ขวบคะ
หกขวบ
หกขวบหกขวบเรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ปหนึ่ง
หกขวบเรียนปหนึ่ง
อ่ะ
ต่อต่อต่อ
เล่นอันนี้เล่นอะไรลิงชิงบอล
เหมือนอย่างข้างบนเมื่อสักครู่ครับ
วน วนคนละข้างนะ
อ่าวนคนละข้างนะ
เออเออ เอ๊ะตะกี้เล่นเล่นง่ายกว่าอนุบาลนะเนี่ย
เอาง่ายกว่าง่ายกว่า
เนาะ
ไม่เราเดี๋ยวเด็กโตอันตรายเยอะ
เอ้าเฮ้ยบอลไม่ทันกันนะ เอ้าเอ้าเฮ้ย เอ้า บอลทันกันแล้วเร็วเร็ว
เออเออเออ เอาของใคร
อยู่ที่ส่งเข้าไป มีบอลเล็ก
นี่นี่อยู่ห่างๆนี่
เออบอลเล็กบอลใหญ่ส่งเข้าไป เออเออเออเอาบอลหายบอลหายบอลอยู่ไหนหมด
อ้าวอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
เอาบอลอยู่ไหนหมด เออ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  ปึ๊บ
เอาอยู่ที่ใครจับมาถือมาถือมา
เออ
รอที่ใคร
โอ้โห พอมีลีลาก็หน่อยลืมเก้าอี้
ไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา
โอ้ย
ระวัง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 
เอ๊ะอย่าแกล้งกันดิอย่าแกล้งกัน อ่าบอกแล้วยิ่งใกล้ยิ่งแกล้งอ่ะ
อ่าถ้ามีลาลีลาเราได้นะรางวัลนะ
ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไป
ปุ๊บปุ๊บโอ้เอ้า สองคน หมดยังหมดยังเลย
แค่
แถวลงล่างเลยครับลงล่างก่อนลงล่าง
สองขวบนะสองขวบนะ
หนึ่งถึงสองปีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เออ สิบสี่
สิบสี่คนนะครับแต่ใครมาเกินที่นี่เกินสามครั้งมาเลยครับ
ใครมาเที่ยวเกินสามครั้งบ้าง
เกินสามครั้งนะ เกินเกินเกินนะ
เออ
แต่ใครมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรกอ๋อ
ครั้งแรกครั้งแรกโอ้มีครั้งแรกสองครั้งมีไหมถึง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามดีกว่าช่วงชั้นแรก
เออปหนึ่งสองสามปหนึ่งปสองปสามเยอะไหมเช็คข้างล่างข้างล่างนะข้างล่าง
หนึ่งสองสาม ไหนครับพี่
ข้างล่างนี่ข้างล่าง
เข้าแถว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 
มามาข้างล่างนะครับข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยยืนหน้ากระดานหน้ากระดาน
หน้ากระดานเข้าเข้าแถวหน้ากระดาน
เออหน้ากระดานหน้ากระดานนั่นแหละ
หนึ่งถึงสาม
ขนานกับเวทีไว้ ใกล้ๆนี่ เออปหนึ่งอยู่ในเหมือนเดิมนะครับ เออเอาถัดไปเป็นปสอง ฮะ อ๋ออนุบาลจบไปแล้ว อนุบาลจบแล้วอันนี้เป็นปหนึ่ง
เข้าแถวแตะลายแตะลายเพื่อนเลย
อ่าแต่อะไรแต่อะไรครับเหมือนเดิม อ่าแต่แถวเหมือนเดิมเนี่ยสามแถว อ่าปหนึ่งจัดแต่แถวขยับมา
เอาไปอยู่ปห้าเหรอ ปอะไรเนี่ย
เอาแล้วไว้ความแตกแล้ว
ฮะ ปอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่เขาปอะไรอะไร